เอาละครับ สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำข้อควรรู้ก่อนเราจะลงทะเลกันนะครับ ก่อนเราจะดำน้ำกันอ่ะ ก่อนเราจะไปเมือง Fontaine ที่มาดำน้ำกัน อย่างแรกเลยที่ผมแนะนำ การที่เราจะไปสู้กับมอนใต้น้ำได้เนี่ย เราต้องมีไอ้นี่ก่อน เห็นไหมตัวเนี้ย มันจะมีอยู่สัตว์สามประเภทนะ ใต้น้ำอ่ะ ที่เราสามารถดูดพลังมันมาได้ ดูนะ ดูนะ มันเราก็สามารถ เราจะตีแรงมากนะ แมงกะพรุนตีแรงกว่านี้อีกนะ แมงกะพรุนอ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาให้ดู ผมจะไปเอาแมงกะพรุนให้ดูนะ ว่ามันตีแรงแค่ไหนเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน เอา นี่ ตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัวเนี้ย ใครรู้ก็พิมพ์บอกเลยนะ หอนด้วย หอนด้วย ผมจะให้ดู skill ตัวนี้ว่ามันจะเป็นยังไง เอาตัวนี้ skill มันจะแปลกๆนิดนึงนะตัวนี้ ตีปกติสลับกับ เราสามารถตีปกติสลับกับ skill ได้เลยนะ ถ้าเราอยากเติมเลือดก็แบบนี้เลย นี่นี่ถ้าเราอยากเติมเลือดนี่เห็นไหม เลือดเราก็เต็มแล้ว มันจะมีปลาปลาประเภทเนี้ย ที่เราสามารถเติมเลือดได้ นี่นี่ผมเห็นแล้ว ผมเจอแล้วปลากระเบนตัวนี้ นี่ปลากระเบน มันมีสัตว์สามชนิดหรือมากกว่านะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมจะไม่ เผื่อเพื่อนๆไม่เข้าใจ นี่นะ เอ้ยเอ้ย ตัวอะไรอะ อีแรงมาก เห็นไหมเพื่อนๆแรงมากเลยเนี่ย มันแรงมาก เราสามารถหาที่เพิ่มเลือด เออ เช่น ปลานี้ได้ไหม ปลานี้ไม่ได้ ปลาที่สามารถเพิ่มเลือดได้ก็พวกนี้นะเพื่อนๆ พวกนี้เลย เราวิ่งชนมันแล้วมันก็จะเพิ่มเลือดให้เรา เอ่อ เดี๋ยวผมจะไปท้าทายให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันท้าทายใต้น้ำมันจะเป็นยังไงนะ นี่ เช่นรถถัง มันแรงมากนะเพื่อนผมแนะนำปลากระเบนเลย แรงมาก นี่แรงมาก เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย